สวัสดีครับผม ปาดคือคักคือเนี่ยแต่นะมาเด้อพี่ไม่จ๋าจ้ากบจ้าทอง น้องฝนน้องออน้องเมียมาเด้อ ใจเอปามีอาลาเจซู น้องตุ๊ก พี่ใบจ๋า <laughs> น้องจัดจ๋าบ้าจัดจ๋าโอ้เอิ้นทุกคนนะครับผมอุ้ยมาเด้อพี่เอ๋เสียวขาย แทบทราบครับผมพี่น้องโอ้ยพาของดีแท้กินเบิดบ่น้อเนาะเรียกคักเฮ็ดเมียแท้วะ ปาดโถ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 อีพ่ออีแม่เอ้ย พาเบิ่งพาเขาอยู่ครับ ซ้ำกระด้ง <laughs> โอ้ยคักอีแม่นี่เฮ็ดให้กินก็ได้ เออมาเด้อทุกคนครับตำ ตำบักหุ่งไทยมือกฐินตำมั่วไทยหนิงไทยหยังแหน่บ่ครับไทยหมูยอครับผม แซ่บๆน้ำปั๊มเด้อพี่น้องเด้อ เพียนก็เพียนไม่ตอบซ่าขอโทษขออภัยทุกคนครับเด้อช่วงนี้ ตุ้ยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปหรอกครับผม เครียดน้ำอันเดียวหรอกครับผม นั่นเบิดจากประเทศประเทศเถอะบุ เบียร์ครับผมขึ้นน้ำมันนี่เลยบ่มีเวลาสิเฮ็ดคลิปครับผม มาเด้อพี่ใหม่ทุกคนครับผม แซ่บๆเออคนเข้ากันมันหยังนี่ บ่มีแต่ โอ้กุ้งเนาะครับมีกุ้งอยู่ บ่มีแต่ปลาหมึกหรอกครับผม มันใบแตกครับ มาเด้อทุกคนนะครับเอิ้นทุกคนครับเด้อ เอิ้นทุกคนครับผม เออบ้าวิดมาเด้อเออน้องไหมมาเด้อเออเอิ้นทุกคนครับผมอาตนี้พี่บัวหลวงเออบ้าวบ้าวแอดเออมาทุกคนครับผม เอิ้นทุกคนแหละครับผม ขอโทษขออภัยด้วยครับเอิ้นเคยซื้อมาครบครับผมมันมันมันหลายครับ <laughs> เออมากินทุกคนทุกคนนะครับผมเอิ้นทุกคนกินฮอดทุกคนบ้าวใจมามา บักลาเออน้องฝนมามา อุ้ยคัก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 น้องเปียมา ทุกคนครับผมแซ่บๆรับก่อนเด้อ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุก กำลังใจนะครับเด้อ บ่ได้ถ่ายกินหรอกครับผมถ่ายเบิ่งเอาสิก็ได้หรอกเนาะ หน้าคนรอหน้าตาดีคือเก่าแล้วครับผม เดี๋ยวสักมื้อสิเห็นหน้าคนรอดอกครับผมทำทำคือเก่าหรอกครับผม <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ บ๊ายบายนะครับผมคลิปนี้กินก่อนเด้อครับเด้อขอบคุณครับ ขอบคุณจากใจทุกคนนะครับที่ถึงทุกคนนะครับผมรักทุกคนนะครับดูแลสุขภาพทุกคนนะครับเด้อ บ๊ายบายครับ